วันนี้สามารถมีโอกาสมาส่งอาหารเสริมจิงโกมิกให้กับคุณแม่เสริม
เสริงเสริงไม่เสริมเสริง
เสริงนี่อ๋ององูนี่พ่อ
ตัวงอตัวรองอ
โอ้คุณแม่เสริงครับคุณพ่อเขียวนะครับสั่งอีกแล้ว6 กล่องครับผมเดี๋ยวคุยกับคุณแม่สัก 2-3 นาทีนะแม่นะ โอ้แม่กำลังเคี่ยวหมากนี่ <laughs> คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
เสริง
ชื่อเสริง
จ้า
นามสกุลอะไรนะแม่
พรเกาะ
ถอนก็
นี่ ปัจจุบันอายุเท่าไรแม่
83
ไป
83แล้วโอ้83ได้ทำงานทำอะไรไหมครับ
ทำขายผักอะไรสวนทำสวน
เอายังทำงานอยู่ โอ้ยเก่งแต่
ฉันพักให้ลูกทุกวันนั่นแหละ
โอ้ยทำไมเก่งแต่แม่
เอา
พ่อละอายุเท่าไร
แต่ก็ผมไปแล้วอายุ48ไอ้84
พ่อ 84
ไปที่ จ้ะ
โอ้พ่อยังดูเป็นหนุ่มเลยเนาะดูมวยทุกวันเลยแม่ครับ
อ๋อ อยู่กับสวนแล้วทำผักปลูกสวนปลูกบ้านผัก
เนี่ย ปัจจุบันนี้เขาอยู่หมู่บ้านอะไรครับแม่นี่
หมู่3
หมู่3
บ้านกันไหน
บ้านขนาย
ตำบลบ้านก็
ครับอำเภอเมือง
อำเภอเมืองแหละ
จ้ะ
จังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
แม่ฟังรายการวิทยุใช่ไหม
ฟังทุกวันละไปฟังทุกวัน
ตอนแรก ตอนแรกเลย
เริ่มแรกฉันก็ฟังวิทยุนี่แหละ
อื
ฉันอยากกินข้าวอร่อยมีแรงอย่างเขา
ม ครับ ครับก็เลยสั่งมาทดลองที่นี่ก็เลยติดใจ
ก็กินมาเรื่อยๆเนี่ย
คนนี้กินมา
กินมาเรื่อยๆ
ผมก็เป็นโควิดมาติดโควิดมาก็เลยแม่เขาให้กินยาอะไรก็กิน
อ
คุยกิน
ืม
มาเรื่อยๆเลยกัน
เลย
ครับ
เลยมันมีแรงมีอะไรก็เลยกินเลย
ก็ ตอนแรกใครกินก่อนพ่อหรือแม่แม่กินก่อน
แม่เขากินก่อน
จ้ะ ฉันกินมันเป็นปียังคุยกิน
ผม
เนี่ยโอ
เพราะเป็นโควิดไงเรา
้ ครับทีนี้เห็นว่าลูกหลานก็กินกันหมดเลย
ใช่ไปก็กินเรื่อยๆกันไป
กินเฉพาะฉันเพียงเดียวนี่แหละ
เนี่ย เอาทำไมสั่งแม่สั่งแต่ละที6 กล่อง7 กล่อง
เอา
ว่าวัน
เพื่อ
เวลามีกระจังเนาะ
นานๆ
เนี่
เวลามันมีเอาไหนเอาซื้อ
ย โอ้คิดว่าแต่ลูกหลานที่ว่าอยู่ต่างอำเภอ่
ไม่ใช
มาลูกฉันอยู่นี่หมดดิ
เนี่ย นี่โอ
ฉันมีลูกห้กคน
ครับครับ กินแล้วเป็นไงเด้งแม่
ดี
เข้าท่าไหม
ดีดี
พ่อมันหิวข้าวกินข้าวอร่อย
นี่ ก่อนจะกินแม่มีอาการอะไร
ฉันไม่มีการไหนหรอก
ไม่มีโรคอะไรเลย
ทำไม่เลย
แต่ฉันฟังไอ้ นี่แหละฟังเรื่อยๆป้าลองกินดูนะบ่า
ครับ ฟังวิทยุ โอ้แต่ว่าพ่อนี่เห็นว่าปวดขาใช่ไหมตอนนั้น
จ้ะ
ปวดขาแล้วก็มาเป็นโควิดอีก
วันนี้ก็มาอยู่6 วัน
ใครจีไม่ให้กินเขาทำงานนักบ่ฉัน
เนี่ย
แต่ก็ฟื้นสวนไปอะไรไปฉันก็เป็นคนเจ็บคนอะไร
พอมันฟื้นรถพักอะไรยางรถพัก
โอ้ครับครับไหนนะพ่อออกกล้องหน่อยไหนรูปหล่อนะครับคุณพ่อ
เฉยๆ
<laughs> พ่อเขียวพ่อเขียวพ่อเขียวชอบฟังเพลงอะไรนะครับ
โอ้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวสามารถไปได้ฟังเรื่อยไปแล้ว
นี่ครับโอ้หล่อจริงพ่อ แม่หนุ่มป้อเลย
โอ้โห
ที่นี่พอกินไปแล้วมันเห็นผลได้ผลตั้งแต่กล่องไหนวะ
เอามันจำไม่ได้ก็มีแรงอะไรกินเขาได้
นี่ ตอนเป็นโควิดเนี่ยเหมือนแบบโอ้แย่เลย
โอ้ยเขาว่าไม่รอดแล้ว
พอหลังจากหายโควิดมันก็ยังไม่กลับมาคือเก่า
ครับ
ทีนี้พอพ่อมากินตัวนี้ก็เลยรู้สึกมีแรง
เออมีดีมีแรงดี
กลับมาฟ้อเลย
อยู่ 6 คืน
ใช่
นี่
ในใจฉันนึกก็ห่อผ้าขาวมา
ก็ว่า
โอ
แต่นี่มันนอนอ้ยู่ก็ว่าปลาขาวกลับแหละ
นี่
ทั้งนี้ก็คือนึกคือกัน
โอ
ทีนี้ป้า
้ คือจะไม่รอดดอกวัฒนะ
ก็ว่าไม่รอดแหละใจว่านี่แต่ว่า
6 คืน
อืม
มัน
น่ะลูกก็ได้จะซื้อของไปให้ตรงประตูเขาก็เอาไปให้นี่
เขาไม่ได้ให้เขาไป
คนที่
แนวช่วงนั้นมีแต่คนตายนะพ่อเนาะ
หนึ่งกับคนที่สาม
โอ้ยก็ไปหอของผมก็อยู่สองคนไปเลยประกันนั่งนะ
ใครเป็นก็ตายหมดเลยเนาะ โอ้ ทีนี้ก็ คิดหนักเลย
ครับ
ฉันก็ไม่
ตายแท้
ไอ้ลูกก็ไม่ให้ไปดู พ่อเป็นแม่จะไปกินมาอย่างนั้นอย่างนี้
ขนาด ไปรับก็ยังไงไปรับไปก็มาส่งเองมาทิ้งถึงบาท
เออครับครับครับ
มันมีรถรับส่งรอบเลย
ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
ครับ
เออก็กินไปเรื่อยๆนะพ่อนะ
ก็ไปเรื่อยๆแล้วกินก็บอกว่า
เออกินไปเรื่อย
เห็นเงินยังมี ดีกินดีก็มี
ๆครับ
ไอ้ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ถามว่าแกเป็นโรคอะไรแกยังกิน
อะไรกำลัง
เออ
กูอยากกินข้าวอร่อยบ้าเอ้ยกูไม่เป็นโรคอะไรดอกก็บ้างี้นี่
อืม
ไอ้กินลงกันนะยานามาก็มียาแก้ความดัน
นะ ครับครับนี่สั่งมาอีก6
นั่นแหละก็
กล่องวันนี้
จ้ะ
ก็ให้แม่เสริง
ว่า 3 เดือนน่ะนะ
ครับกับพ่อเขียวสุขภาพแข็งแรงตลอดไปได้อแม่เด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยปีใหม่ปีนี้ก็
หกกล่อง ครับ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  ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ก็อยากอยู่กับลูกนานๆเลยเนาะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับสาธุ
ครับ
สาธุลูก
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับดีครับสวัสดีครับ